สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาสาวน้อยนะคะ มาจูนกับธรรมชาติ มารับ ไม่ได้พิธีรีตองอะไรนะคะ เพราะว่าอยู่กับลูกๆก็เป็นแบบนี้
อะไรอ่ะ
นี่ค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ นะคะ โอเคทุกคนหาเวลาเอาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติบ้างนะคะ
อะไรอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะใกล้บ้าน ก็มาพักผ่อน
อยู่
นิดนึงนะคะ มาจูนธรรมชาติมารับลมรับแสงแดดแบบนี้นะคะ
ปลา
คือแบบว่าเย็นมาก
มาหานี่
ลมเย็นมากค่ะทุกคน
<sighs> จริงชื่นใจ
ทำท่า เย็นสบายยังไง
สบาย
สบา
อุ้ย
ย แต่ว่า
ดูน้ำสิ
ก็ยังต้องใส่แมสกันอยู่นะคะ อย่ารุ่น ต้องใส่แมสกันอยู่นะคะ แล้วก็มา
ด
แบบมาเดินเล่นอะไรเงี้ย มาปั่นจักรยาน วันนี้ก็พาลูกมาปั่นจักรยาน <laughs>
พี่จีมองด้วย
เนาะ หนึ่งเลยค่ะ สิ่งที่ทำให้จิตวิญญาณของเราเนี่ยเติมเต็มคือ
อะไรอ่ะ แม่จ๋า ชื่อตัวอะไรอ่ะ
กระรอก
พ่อลูกจับได้เปล่า
จับไม่ได้ อยู่ไกลมาก สิ่งที่ทำให้จิตวิญญาณของเราเติมเต็มนะคะ
อย่ารุน
ก็คือ วันนี้ท่านั่งเนาะ เขาไม่มีโต๊ะนั่ง <laughs> เพราะว่ามันเป็นสวน คือจริงๆเนี่ย สิ่งที่ทำให้จิตวิญญาณของเราเติมเต็มแล้วทำให้เราเนี่ยมีแรงที่จะทำอะไรต่อไป มี inspire หรือว่ามีแรงบันดาลใจจะทำอะไรมากขึ้น ก็คือพาตัวเองมาอยู่กับธรรมชาติค่ะ เข้าใกล้ธรรมชาติ อยู่กับดิน อยู่กับต้นไม้ หอมหน่อย รถมา รถมา
อะไร
รถมา
อะไร
อยู่กับดิน อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับต้นไม้แบบนี้นะคะ ก็มานี่เลย รับพลังนะคะ ลม แดด น้ำ มีน้ำด้วยนะ
รถมา
มีดินด้วยนะ มีต้นไม้ด้วยนะ มีน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู เดี๋ยวรถมา
เอา
นี่ เห็นไหมคะ คือมีน้ำด้วยทุกอย่างครบ เราเกิดมาจากการรวมตัวของสี่ธาตุในร่างเราก็คือดินน้ำลมไฟ
ยู
เวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็หมดแรงบันดาลใจก็ให้มาจูนกับธรรมชาติแบบนี้ นะคะ โอเค เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ อยากจะแบ่งปันตรงนี้ค่ะว่า ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยจะท้อหรือจะ อ่อนล้าอ่อนแรงเพลียแล้วหรือบางครั้งบางทีทำงานคนที่ต้องทำงานแบบครีเอเตอร์นะคะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกเนี่ย พาตัวเองไปอยู่ใกล้ธรรมชาติให้มากที่สุด ไปถอดรองเท้ายืนบนพื้นดินนะคะ แล้วก็อ้าแขนรับ พลังจากธรรมชาติให้เต็มที่ก่อนรับพลังก็บอกว่า เราเกิดมาจาก ธาตุสี่ธาตุทั้งมวล ขอรับพลังเติมเต็ม ให้มีแรงกลับไปทำงาน ให้มี จินตนาการสามารถคิดงานได้ แบบดีๆนะคะ ก็รับพลังแบบนั้นไปเลย
ไปดูอีกเหรอ
ใช่ นี่นะคะ ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยนะ เราก็มีเวลาค่ะ
โอ้ยใหญ่ๆจังเลย
การที่เราทำออนไลน์ เราก็มีเวลาให้กับตัวเอง มีเวลาให้กับ ลูก มีเวลาให้กับครอบครัวด้วย อันนี้ก็พามา เดินเล่นค่ะทุกคน เดินเล่น เดินเล่นนะคะ เห็นไหม
ว้าวไก่
<laughs> โอเคค่ะ นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยล้าเมื่อไหร่
อย่ามุดนะ
ลองพาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆต้นไม้ ถอดรองเท้ายืนบนพื้นดินบนพื้นหญ้านะคะ แล้วก็ ถ้ามีต้นไม้ใหญ่ๆ ลองเอาตัวเองไปโอบกอดต้นไม้ดู มันอาจจะดูไร้สาระ แต่รู้ไหมคะว่าไอ้สิ่งที่ไร้สาระนี่แหละค่ะ ช่วยหญิงนุ้ยให้ มีแรง มีกำลังใจในวันที่
โอ้ย
เจอวิกฤตของชีวิตที่แย่ที่สุด จุดต่ำสุดของชีวิต สามารถฟื้นขึ้นมาได้ก็จากธรรมชาตินี่แหละค่ะ วันที่ไม่มีใครฟังเราได้ แต่ต้นไม้ฟังเราได้ค่ะ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆค่ะ ที่ทำให้ไม่ว่าคุณจะ รู้สึกแย่แค่ไหน ไม่มีใครนะคะ <laughs> ลูกเต้นท่าอะไร <laughs> ไม่มีใครฟังนะคะ ไปหาที่ปรึกษาของเราก็คือธรรมชาติค่ะ และเชื่อเถอะ เราจะมีแรงกลับมาทำงานอีกครั้งแบบ มหัศจรรย์ไม่คาดคิดจริงๆนะคะ โชคดีค่ะทุกคน เจอกันคือโชคดี